สวัสดี นะคะบุ๊กมาแล้วค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะบุ๊กได้พูดถึงนะคะ ข้อความนะคะจากพญานาคแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะบุ๊กจะพูดถึงข้อความนะคะ จาก พญาครุฑบ้างนะคะที่จะส่ง ข้อความนะคะหรือว่าอยากจะสื่อสารอะไรให้กับลูกหลานนะคะแล้วก็คนที่นับถือบูชาพญาครุฑท่านบ้างนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและบุ๊กจะไม่พูดเยินเยอะเปิดคลิปนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะไม่มีการตัดคลิปตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้น นะคะเอาล่ะนะคะเริ่มกันเลยนะคะบุ๊กจะ ไป5ใบมาก่อนนะคะสิ่งที่ท่านพญาครุฑนะคะอยากจะบอกกับ ลูกหลานของท่านนะคะ หรือว่าสิ่งที่ท่านจะเตือนนะคะใน เดือน2เดือนนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานของท่านนะคะ บุ๊กมีความรู้สึกว่าลูกหลานของท่านเนี่ยจะมี ท่านบอกว่า ท่านเนี่ยพยายามที่จะ ติดต่อสื่อสารกับลูกหลานของท่านอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่ บางทีบางครั้งนะคะ คุณนะก็สามารถสัมผัสถึงท่านได้ว่าท่านยังอยู่หรือบางคนเนี่ยนับถือท่านมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยนะคะท่านก็เลยมีความเอ็นดูคุณมากๆนะคะในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นลูกหลานนะคะแล้วก็หากท่านใดนะคะที่นับถือท่านแล้วก็นำ เขาเรียกว่าอะไรข้อปฏิบัติหรือคุณธรรมของท่านนะเอามาใช้นะคะชีวิตของคุณเนี่ยจะยิ่งเจริญเจริญขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคุณจะเห็นว่ามีทั้งราชินีนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะแล้วก็ราชาไม้เท้าออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุ๊กมองว่านะคะสิ่งที่ท่านจะสื่อสารให้กับคุณนะคะใน 1-2 เดือนเนี้ยนะคะที่พญาครุฑท่านจะบอกลูกหลานนะคะ การงานนะคะ ใครที่ ทำงานอยู่กับบ้านนะคะหรือว่ามีความเชี่ยวชำนาญในบางสิ่งบางอย่างนะคะอย่างทำงานมานานนะคะสั่งสมประสบการณ์มาเยอะนะคะหรือว่าจะเป็น ท่านที่ มีความถนัดแบบใดแบบหนึ่งนะคะอาจจะไม่ใช่งานที่ทำอยู่ทุกวันอาจจะเป็นงานแบบงานอดิเรก ประมาณนี้นะคะงานฝีมือนะคะงานที่เป็น handmade งานที่เป็นการ reuse นะคะการ DIY ของออกมาทำพวกนี้นะคะ ท่านบอกว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เราลองผิดลองถูกลองปรับสูตรลองเปลี่ยนแปลงทำมาแบบเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถที่จะ ทำได้มากขึ้นนะคะ มีผลตอบรับแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยในอนาคตนะคะ ใน 1-2 เดือนนี้เนี่ยจะมีผลตอบรับที่ดีที่คุณต้องการก็ว่าได้นะคะ และนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะไม่ได้มาโดยง่ายอย่างที่ใจคิดหรอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องอดทนและพยายาม ล้วนที่จะต้องลงทุนนะคะ และมีกำลังกายที่เข้มแข็งไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองและคนรอบข้างบริวารนะคะ ครอบครัวนะคะ ให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ อย่า เขาเรียกว่าไปโฟกัสกับ สิ่งเดียว หรืออยู่กับ ตัวเองมากเกินไป อย่างสมมติบางคนอาจจะต้องกักตัวนะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองมากเกินไป รู้สึกแบบหดหู่เดียวดาย รู้สึกแบบ ต้องกักตัวคนเดียวอะเราไม่รู้ว่า เราจะหายไหม หรือมีความกังวลต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรา ท่านบอกว่าถ้าเราลองนะคะ คิดถึงคนอื่นบ้างนะคะ ไม่ได้คิดถึงว่าตัวเองต้องอยู่แต่ในที่อุดอู้แล้วไปไหนไม่ได้นะคะ ลองคิดถึงคนอื่นบ้างว่าครอบครัวเราเป็นห่วงเรามากแค่ไหน นะคะ คนที่ติดเชื้อเหมือนเราเนี่ย เขาต้องรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกเหมือนเราไหม หรือว่าคนที่เขาไม่ได้เครียดอะไร ทั้งที่เขา ติดเชื้อเนี่ย เขาทำตัวอย่างไร เขาทำได้อย่างไร นะคะ แล้วเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างไร อันนี้คือสิ่งที่ท่านเนี่ยฝากมานะคะ ให้คิดให้วิเคราะห์ดูนะคะสำหรับคนที่ยังหดหู่และคิดถึงว่าทำไมตัวเองถึงได้อยู่ในจุดนั้นต้องอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ7 ดาบนะคะ ก็เป็นในลักษณะที่ เป็นความรู้สึกในเรื่องของ อาจจะของหายนะคะ หรือว่าอาจจะโดนขโมยผลงานนะคะ หรือว่า อาจจะเสียมากกว่าได้นะคะสำหรับการลงทุนทำอะไรต่างๆนะคะ เสียส่วนใหญ่นะคะอาจจะเสียมากกว่าได้ หรือว่าอาจจะไม่คุ้มทุนที่ลงทุนลงแรงไปนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของสุขภาพนะ ถ้าเป็นไพ่ดาบบุ๊กมองว่ามันไม่ค่อย เจ็ดดาบมันไม่ค่อยจะเสียหายอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าจะส่งผลต่อสุขภาพส่วนใหญ่สำหรับไพ่ดาบนะคะ ในการดูไพ่ของบุ๊กนะคะ แล้วก็นะคะท่านบอกว่าเรื่องการงานเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง นะคะจะ สามารถทำรายได้จาก ความสามารถที่เราเนี่ยสั่งสมประสบการณ์มานานนะคะแล้วก็ พละ ให้ดูแล กำลังกายของเราให้ดีนะคะแล้วก็ระวังของหายนะอันนี้คือเรื่องหลักๆนะคะที่ท่านฝากมาบอกลูกหลานนะคะ ท่านพญาครุฑนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยบุ๊กไม่ได้มีองค์ท่านพญาครุฑนะคะแต่ว่าบุ๊กมีเหรียญครุฑอยู่นะคะใครที่เป็นลูกหลานของท่านนะคะแล้วอยากจะบูชานะคะ ท่านอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้จะหาที่ไหนนะคะจะซื้อมาจากแอปก็ไม่รู้ว่า มันจะถูกต้องไหมหรือมันควรจะทำอย่างไรนะคะบุ๊กเชื่อว่าในบ้านของท่านนะคะอาจจะเป็นบ้านของคุณตาคุณยายนะคะจะมีเหรียญเก่าๆอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นพศไหนก็ตามนะคะหากคุณเป็นลูกหลานของท่านมีจิตที่จะบูชาท่านนะคะมีจิตที่รู้สึกว่าคุณธรรมของท่านน่ะ น่าเลื่อมใสนะคะน่าสานต่อนะคะให้อยู่ต่อแล้วก็น่าบอกต่อกับลูกหลาน ให้ท่านอะ นำเหรียญครุฑนะคะปีไหนก็ได้นะคะพกติดตัวนะคะอาจจะเอาไปเลื่อมใส่กรอบนะคะหรือว่า จะเอาไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้นะคะก็พกติดตัวไว้ป้องกันตัวได้หลากหลายมากๆนะคะไม่ใช่ปกป้องแค่ภูตผีหรือว่าสิ่งไม่ดีนะคะแต่ปกป้องท่านจากคนไม่ดีได้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็ สำหรับคนที่อยากบูชา มีจิตใจที่ เลื่อมใสท่านแต่ว่าไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจับอีก3ใบนะคะเพื่อดูว่ามีอะไรก็เหมือนกับพญานาคเลย <laughs> มี The Lover เหมือนกันเลยนะคะ 1-2 เดือนนี้นะคะ ไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะ ทำไมถึงเป็นไพ่ดาบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ มีทั้งอัศวินมีทั้ง เป็นอัศวินรถม้ากับอัศวินแบบนี้เลยนะคะอัศวินดาบแบบนี้เลยบุ๊กมองว่ามันจะเป็นในเรื่องที่ท่านเตือนเกี่ยวกับ การออกไป ทำงานของคุณนั่นแหละเพราะว่า คนที่นับถือท่านส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ อยู่ในหน่วยงานราชการต่างๆอยู่ในสังกัด ที่ ต้องทำงานเพื่อประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่สามารถที่จะแบบอยู่บ้านได้นะคะก็ต้องออกไปช่วยเหลือคนออกไปทำงานที่เกี่ยวกับสังคมเสียส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น มันก็เลยมี ไพ่ที่เป็นแบบเนี้ยไพ่เดินทางแบบเนี้ยออกมานะคะ2ใบนะคะ แล้วก็ ในเรื่อง เด็กถือดาบเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ของบุ๊กนะคะจะเป็นการที่เราจะได้ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเข้ามานะคะในเดือน2เดือนนี้นะคะซึ่งข่าวไม่ดีเนี่ย ก็บอกไม่ได้ว่าเป็นข่าวด้านไหนนะคะแต่ว่าก็เน้นย้ำในเรื่องของสุขภาพนะคะทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง นะคะThe Lover ขึ้นมาและ เป็นไพ่เด็กเนี่ย อาจจะหมายความได้ว่านะคะสิ่งที่ท่านอยากจะเตือน นะคะในเรื่องของการที่เราเดินทางไปพบใครสักคนนึงนะคะหรือว่าจู่ๆก็มีใครเข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าเขาจะ เป็น เพศใดนะคะอายุน้อยกว่านะคะเป็นรุ่นน้องนะคะหรือเป็นลูกหลานของเราเองนะคะเด็กที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนำปัญหามาให้นะคะเป็นคนที่เรารักและหวังดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการได้พบปะพบเจอกับ ญาติเด็กๆนะคะแล้วก็ อาจจะนำปัญหามาให้เราแก้นะคะ หรืออาจจะเป็นลูกของเราเลยก็ได้ มันก็มีส่วนนะคะและนะคะ อันเนี้ยอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะก็คือ มีลูกหลานของท่านบางคน นะคะที่ ยังมีความ เชื่อ ในเรื่องของตำนานของท่านแบบผิดๆอยู่แบบที่ เขาเรียกว่า ใน คือตำราหนึ่งพูดอย่างหนึ่งตำราหนึ่งพูดอย่างหนึ่งเรื่องเล่า บอกผ่านมาอีกแบบหนึ่งประมาณนี้นะคะซึ่งยังมีหลายคนที่ ยังบูชาท่านแบบผิดๆนะคะยังเชื่อว่าท่านเป็น คนที่ มีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจของตัวเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วท่านไม่ได้เป็นคนที่ใช้อำนาจของตัวเองท่านเป็นคนที่ เขาเรียกว่าถ่อมตนและ รู้จัก ให้นะคะรู้จักแบบ ไม่ถือตัวถ่อมตนไม่หลงในอำนาจนะคะแล้วก็ชอบที่จะ อยู่อย่าง สันโดษไม่หวือหวานะคะไม่ชอบฟุ้งเฟ้อนะคะท่านจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะดูแลลูกหลานของตัวเองกลุ่มของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะมากกว่าการที่จะไป คือบางคนเกรงใจคนอื่นแต่ ไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนที่สนิทด้วยประมาณนี้นะคะซึ่งท่านไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ บูชาท่านคุณต้องดูแลคนรอบข้างเสียก่อนนะคะที่จะไปดูแลคนที่เขาไม่ค่อย สร้างคุณประโยชน์แก่ท่านหรือว่าไม่ใช่สายเลือดไม่ใช่บริวารที่เคย รู้จักมักคุ้นต่อกันนะคะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ บางคนที่แบบอยากจะ ยึดหลักของท่านนะคะและท่านเป็นคนที่กตัญญูมากๆนะคะท่านอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ เด็ก คนที่ทำตัวไม่ดีนะคะรุ่นเยาว์รุ่นหลังๆชนรุ่นใหม่ที่ทำตัวไม่ดีที่ไม่เชื่อท่านนะคะ ไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามีนะคะแล้วก็เป็นในลักษณะที่ พ่อแม่เนี่ยเชื่อรุ่นปู่ย่าเชื่อแต่ว่าในรุ่นหลังๆเนี่ยนะคะมีความเสื่อมถอยนะคะเกี่ยวกับท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็อยากจะให้เด็กๆรู้ว่าท่านน่ะยังอยู่ดูแลคุณนะไม่ใช่อย่างอื่นอย่างใดเลยในความสำเร็จหรือใน สิ่งที่ คุณลงมือทำมันแน่นอนว่ามันมาจากฝีมือของคุณที่ขัดเกลามาแต่ถ้าไม่ใช่ท่านที่เปิดโอกาสให้คุณได้รับอะไรดีๆเหล่านั้นน่ะ คุณ คิดว่า ตัวคุณจะสามารถที่จะไปต่อสู้กับ คนที่มีฐานะสูงกว่าได้อย่างไรนะคะ การที่คุณเคารพและบูชาท่านคุณจะได้รับความเอ็นดูจากคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ นะคะท่านก็บอกมาประมาณนี้นะเป็น ลักษณะที่ต้องเข้าใจท่านให้ถูกอะค่ะ แล้วก็เรื่องของความ รัก เรื่องของความรักอันนี้ ปุ๊กจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับบางคนนะที่รักกันมานานรู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะ รู้สึกว่า ท่านทำให้คุณและคนรักของท่านน่ะ ขอโทษนะคะคือถ้าคุณรู้สึกว่าคนรักที่คุณคบอยู่ด้วยตอนเนี้ยเป็น คนที่ท่าน บันดาลให้ได้มาพบกัน นะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยว่าอาจจะได้ลงเอยกันนะคะ เป็นคู่ที่ดูแลกันนะคะ เป็นรักแท้พรหมลิขิตเป็นแบบ คือเทวทูตสยายปีกก็มองได้ชัดๆ ก็ว่าเป็นตัวแทนของท่านเหมือนกันนะคะ ท่านก็ได้นะคะทำให้คุณ และเขานะคะมาพบกันมารักกันนะคะ ภายใต้พรหมลิขิตภายใต้ จารีตประเพณีที่ถูกต้องดีงามนะคะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของเด็กและของหายนะคะไพ่ดาบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะไพ่ดาบไพ่อุปสรรคพวกนี้นะคะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ถามว่ามันร้ายแรงไหมมันก็ไม่ได้ร้ายแรงเป็นสิ่งที่จัดการได้นะคะ เป็นสิ่งที่จัดการได้ แล้วก็เป็นเรื่องเล็กๆหยุมๆหยิมๆนะคะ ไม่ได้น่ากังวลอะไรมากมาย นะคะบางคนอาจจะเป็นแบบ เจอปัญหาในเรื่องงานจนชินอย่างเงี้ยนะคะก็คุณก็จะไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะคะคือเคยผ่านเคยเจอมาเมื่อมันเกิดขึ้นอีกก็สามารถจัดการได้แล้วก็ บูชาท่านด้วยวิธีที่ถูกนะคะก็จะสามารถ มีเงินมีทองค้นพบตัวเองนะคะรู้ว่างานอดิเรกของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเปิดตลาด ได้นะคะถ้าเปิดในประเทศไม่ได้ก็ต้องลองขายเป็นต่างประเทศนะคะอาจจะศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของภาษานะคะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะโปรดจงมั่นใจในตัว เองนะคะที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จ เพราะเรามีประสบการณ์ มามากพอแล้วควรที่จะลงมือทำ และควรที่จะยืนด้วยสองขาของตัวเอง เป็นลูก นก อย่างไรวันหนึ่งก็ต้องสยายปีกบินสู่ท้องฟ้า เช่นนั้นแล้วเงาของนกที่พาดผ่านบนพื้นนั้น จะต้องเกิด ร่มเงา ที่ผาสุก และทรงคุณธรรม ก็ประมาณนี้นะคะที่ บุ๊กรับรู้ได้แล้วก็ที่ไพ่ขึ้นมานะคะเพราะว่าบางคนทำงานในองค์กรทำงานในสังกัดนะคะมันมีสิ่งที่ เราหลบเลี่ยง ที่จะทำนะคะ ได้นะคะหรือบางคน หลบเลี่ยง คุณความดีแล้วเลือกที่จะไปทำในสิ่งที่ มัน ไม่ดีสักเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะคะสำหรับเจ็ดดาบที่ออกมา คนที่มียศมีอย่างนะคะ ก็ ให้น้อมนำคุณธรรมของท่านนะคะ ว่าท่านเป็นคนถ่อมตนและท่านไม่เคยใช้อำนาจในทางที่ผิด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานสังกัดต่างๆนะคะ ก็ขอให้ดำเนินไปในทางที่ดีนะคะ ท่านปกปักรักษาและคุ้มครองลูกหลานของท่านทุกคน รวมถึงคนที่บูชาท่าน คนที่สวดมนต์บทของบทบูชาท่านนะคะ คนที่มีท่านอยู่ในบ้านนะคะ หรือแม้แต่คนที่จะทำอะไรก็ระลึกนึกถึงท่าน เสมอนะคะ ไม่ต้องแบบให้ท่านเป็นที่สุด แต่ ขอให้ไม่ลืมนะคะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้บุ๊กมาทำนายหัวข้ออะไรต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกบุ๊กได้นะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะมาเปิดทำนาย ให้นะคะ ขอขอบคุณมากๆที่ฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีเจอกันใหม่ค่ะ